สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการประกอบปืนพ่นน้ำล้างรถนะครับทุกท่านจะมีวิธีการถอดประกอบอย่างไรนะครับเพราะว่าเห็นหลายๆท่านถอดประกอบไม่เป็นรวมไปจนถึงประกอบเข้าไปแล้วบอกว่าปั๊มเขาไม่ดีฉีดน้ำไม่แรงนะครับก็เป็นที่เราประกอบผิดนั่นเองนะครับดังนั้นเราจะมาทำการประกอบให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับวิธีการถอดนะครับผมจะถอดทีละชิ้นนะครับตัวปลายนะครับเราจะสังเกตได้ว่าเขาจะมีนะครับหัวศรให้เรานะครับทำตามก็คือกดเข้ามานะครับกดเข้ามาก่อนแล้วก็บิดไปตามหัวศรเขานะครับทุกท่านกดเข้ามาแล้วก็บิดนะครับอ่าบิด อ่านะครับออกแรงนิดนึงนะครับ บิดนะครับแล้วก็ดึงออกเลยนะครับมันก็จะเป็นข้อต่อในลักษณะแบบนี้ต้อง อ่าต้องนะครับออกแรงในการกดเข้ามานะครับส่วนตรงนี้มันจะหมุนซ้ายขวาได้นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวปรับฉีดน้ำฝอย อ่าหรือว่าฉีดน้ำอ่า เป็นแนวเดียวเป็นเส้นเดียวนะครับจะฝอยไม่ฝอยขึ้นอยู่กับตรงนี้นะครับทุกท่านเราปรับได้นะตัวนี้จะอยู่ปลายสุดเสมอนะครับจะอยู่ปลายสุดเสมอนะสังเกตได้มันจะมีเนี่ยเวลาที่เราหมุนนะ อ่าเวลาที่เราหมุนนะครับเห็นไหม เอ๊มันจะปรับน้ำเป็นฝอยไม่ฝอยก็ขึ้นอยู่กับนี่แหละนะครับเวลาที่เราหมุนนะครับนี่เห็นไหม อ่านะครับ อ่าขั้นตอนต่อมานะครับการถอดอีกสองท่อนที่เหลือนะครับการถอดอีกสองท่อนที่เหลือก็ทำเหมือนกันเลยนะครับก็ตามหัวศรนะครับตามหัวศรนะครับที่เขาบอกกดแล้วก็บิดล็อกนะครับออกนะครับ ท่อนนี้ก็เหมือนกันนะครับกดแล้วก็บิดล็อกแล้วก็ออก นะครับอ่าทีนี้เราจะเอาหัวสั้นมาใส่นะครับถ้าเราอยากได้เป็นปืนสั้นเราหัวสั้นมาใส่ก็สวมเข้าแล้วก็บิดนะครับบิดล็อกแบบนี้ ก็เป็นปืนสั้นแล้วนะครับสำหรับการที่เราจะพ่นน้ำล้างรถส่วนตรงนี้สามารถพับเก็บได้นะตรงนี้นะครับ อ่านะครับอ่าหลุดแล้ว นะครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวใส่ใหม่นะครับใส่ได้ทีนี้นะครับถ้าหากว่าเราอยากจะต่อกระปุกโฟมนะครับก็ดันเข้ามาตรงๆเลยนะครับดันเข้ามาตรงๆเลยนะครับตัวนี้จะเป็นกระปุกโฟมก็ดันเข้ามานะครับมันก็จะล็อกแล้วนะครับทุกท่านนะตรงนี้นะครับทีนี้นะครับกระปุกโฟมถอดอย่างไรก็บิดเหมือนกันเลยนะครับเราจะสังเกตได้ว่าตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับมันจะมีตำแหน่งอยู่ นะครับบิดแล้วก็ดึงออกเหมือนเดิมนะครับสวมเข้าแล้วก็บิดล็อกนะครับทุกท่านก็ง่ายๆเลยนะครับไม่ได้มีอะไรนะครับอ่าตรงนี้ก็จะได้เป็นปืนพ่นโฟม อ่าแบบสั้นนะครับทุกท่านนะก็อย่าลืมก็แล้วกันนะครับว่าไอ้ท่อนสั้นเนี่ยนะครับท่อนสั้นนี้จะต้องอยู่ปลายสุดเสมอนะครับทุกท่านนะอ่ามันถึงจะเป็นฝอยมันถึงจะฉีดเป็นเส้นนะครับน้ำมันถึงจะแรงถ้าหากว่าเราไม่ใส่ตัวปลายตรงนี้น้ำมันจะไม่แรงนั่นเองนะครับทุกท่านเอาละนะครับในคลิปนี้ก็สาธิตวิธีการถอดประกอบนะครับปืนพ่นน้ำเพียงเท่านี้ครับ